อ่าสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวฟลุ๊คช่องอีสาน Channel นะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกนะครับผมสำหรับเป็นหนึ่งคลิปก็หายหน้าหายตากันไปโดนหลายเดือนเติบนะครับผม มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องสำหรับที่ผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานที่ประเทศไต้หวันเนาะครับเนาะว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่เดินเรื่องจั่งใดแหน่นะครับผมแล้วต้องผ่านขั้นตอนจั่งใดแหน่ใช้เงินทั้งเบิดจักบาทนะครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาเว้ารวมกันในคลิปเดียวเลยนะครับผมจบไปเลยเนาะ อ่าโอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผม เราสิไปเฮ็ดจั่งใดเราต้องขั้นตอนแรกเลยเราต้องหาบริษัทจัดหางานนะครับผมที่เชื่อถือได้นะครับผม หรือว่าเราสิมาผ่านกระทรวงแรงงานเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราผ่านกระทรวงแรงงานนี่สิได้รอโดนครับผมแต่ว่าสิบ่ได้เสียเงินหลายนะครับแต่ถ้าเรามากับบริษัทจัดหางานสิได้บินเร็วครับผมเต็มที่ก็บ่เกินสองเดือนเนาะครับเนาะสำหรับมาประเทศไต้หวันนะครับ แต่เราก็สิได้เสียเงินหลายเพื่อว่าค่าเขาดำเนินการให้เรานะครับผม ครับอันดับแรกเราก็หาบริษัทจัดหางานครับผมที่น่าเชื่อถือได้เนาะสำหรับที่ผมมานะครับผมก็มากับบริษัทจัดหางานนะครับ พอเราติดต่อเขาแล้วนะครับเขาก็สิให้เรา ถ่ายรูปส่งให้เขาเบิ่งนะครับผมถ่ายรูปมือแล้วก็ยืนถอดเสื้อหันหน้ากับหันหลังส่งให้เขานะครับผม แล้วเขาก็สิถามเราว่าเคยเฮ็ดงานหยังมาแหน่นะครับผมก็ถามเหมือนสัมภาษณ์ทั่วไปอะครับเหมือนสัมภาษณ์งานทั่วไปนะครับผม เขาก็สิถามเราว่าถนัดมือซ้ายมือขวาถนัดหยังแหน่ตาบอดสีบ่ประมาณนี้ล่ะครับผมก็อายุเท่าใดสูงเท่าใดน้ำหนักเท่าใดนะครับ บาดนี้พอเขาสัมภาษณ์เราแล้วนะครับผมเขาก็สิเขียนใบสมัครให้เราเนาะ ครับผม แล้วเขาก็สิให้เรา ส่งเอกสารไปให้เขาครับผมเป็นพวกทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนนะครับผมบ่ว่าสิส่งให้เขาทางไปรษณีย์หรือว่าเราสิถ่ายรูปส่งให้เขาไปใน LINE แล้วให้เขาไปปริ้นเองจั่งซั้นก็ได้นะครับผมแล้วพอส่งพวกนี้แล้วนะครับเขาก็สิให้เราไปเฮ็ดพาสปอร์ตครับผม เราก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตพาสปอร์ตสิมีอยู่สองแบบครับผมสิมีแบบห้าปีนะครับผมพาสปอร์ตแบบห้าปีนี่สิราคาประมาณหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็แบบที่สองคือแบบสิบปีครับผมแบบสิบปีนี่สิอยู่ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับผมผมเฮ็ดมาแบบสิบปีนะครับก็หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พาสปอร์ตสิไปเฮ็ดอยู่ไสพาสปอร์ตเราไปเฮ็ดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดครับผมหรือไม่ก็บางจังหวัดก็มีเฮ็ดอยู่ที่อ่าเซ็นทรัลนะครับผมสำหรับผม คน สำหรับผมอยู่อุดรเนาะครับเนาะผมอยู่อุดรผมก็ไปเฮ็ดอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรชั้นสามนะครับผม สิมีเฮ็ดอยู่สองหม้องครับผม เฮ็ดอยู่ศาลากลาง ศาลากลางจังหวัดนะครับผม แล้วก็อยู่เซ็นทรัลนะครับ หรือว่าศูนย์ข้าราชการต่างต่างนะครับผม เข้าไปถามเขาเดี๋ยวเขาแนะนำมานะครับว่ามันย้ายไปอยู่ไสหรือว่าเขาเปิดรับเฮ็ดหม้องใดแหน่นะครับผม อันนี้วันเสาร์อาทิตย์เขาบ่เปิดนะครับผม ต้องไปเฮ็ดแค่วันในข้าราชการเท่านั้นนะครับผม คือวันจันทร์ฮอดวันศุกร์เนาะครับเนาะ เราเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วเราบ่ต้องท่าเอานะครับผม เราก็จ่ายเงินจ่ายหยังแล้วเรียบร้อย แต่เราก็เขียนที่อยู่ของบริษัทนะครับผม บริษัทเขาจะส่งที่อยู่มาให้ว่าพาสปอร์ตเราต้องส่งไปไสส่งไปไสนะครับผม เราก็คือเขียนที่อยู่ของบริษัทให้เขาส่งพาสปอร์ตเราเข้าหาบริษัทจัดหางานเลยนะครับผม ก็เสียค่าส่งบวกเพิ่มประมาณสี่สิบบาทนะครับเต็มที่ นะครับ บาง บาง บางทีก็บ่ บ่ได้เสียนะครับ แต่ของผมได้เสียอยู่สี่สิบบาทนะครับผม สำหรับค่าส่งเนาะ อ่า พาสปอร์ตนี่รอประมาณ ห้าถึงเจ็ดมื้อครับผม ห้าถึงเจ็ดมื้อ รอห้าถึงเจ็ดมื้อ พอ ทางบริษัทจัดหางานเราได้รับพาสปอร์ตเราแล้วนะครับผม เพิ่นก็สิ เดินเรื่องเอกสารของพวกเรานะครับ ที่ของเราส่งไปให้เขาทั้งเบิดนะครับ เขาก็สิประสานงานกันกับทาง อ่า เอเยนต์ทางไต้หวันนะครับผม แล้วทีนี้นะครับพอเอกสารเรา ถึงเอเยนต์อิหยังแล้วเรียบร้อย เขาเคลียร์แล้วเรียบร้อยนะครับ บ่เกินสามสี่มื้อครับผม เดินเรื่องเร็วครับผม ถ้าบริษัทจัดหางานนะครับ เขาก็สิบอกให้เรามาตรวจโรคนะครับผม พอ ไปตรวจโรคนี่ ของมันสิมีอยู่ประมาณ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ มันสิมีอยู่ประมาณสามสี่โรงบาลนี่ล่ะครับ สิมีโรงบาลเปาโล อยู่กรุงเทพนะครับผม แล้วก็สิมี โรงบาล อ่า โรงบาลราชวิถีครับผม โรงบาลราชวิถี อยู่ อ่า อยู่อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ อ่า ชัยสมรภูมินะครับผม แล้วก็สิมีโรงบาลอันนั้น โรงบาล อยู่โคราชนะครับผม เขาเอิ้นโรงบาลหยัง ผมก็บ่แน่ใจนะครับ จำชื่อโรงบาลบ่ได้นะครับผม โรงบาลอยู่โคราชสิเป็นโรงบาลใหญ่ใหญ่ดอก ครับผม น่าสิเป็นโรงบาล อ่า จำชื่อบ่ได้ครับผม อยู่ในโคราชนะครับ ถ้าเราได้ไปหม้องหั้นเดี๋ยวบริษัทจัดหางานเขาสิบอกให้นะครับ ที่แน่แน่นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี่ล่ะครับ ประมาณสามสี่โรงบาลนี่ล่ะครับ พอ เราตรวจโรคแล้วนะครับผม ค่าตรวจโรคเราสิอยู่ประมาณ พันกว่าบาทครับผม ผมก็จำบ่ได้นะครับ ประมาณบ่เกินพันเอ็ดพันสองครับ ประมาณนี้ล่ะครับ สำหรับค่าตรวจโรค ผลตรวจโรคเราก็รอประมาณ อ่า อาทิตย์หนึ่งครับผม ประมาณสามสี่มื้อนี่ล่ะครับ ประมาณนี้ล่ะครับ ผลตรวจโรคเราก็ให้เขาส่งเข้าหาบริษัทเลยครับ เขาก็สิพอผลตรวจโรคออกแล้ว เขาก็สิอ่า ทางโรงบาลเขาก็สิโทรมาแจ้งเรานะครับ แล้วเขาก็สิส่งผลของเราเข้าหาบริษัทจัดหางานนะครับ เราเขียนที่อยู่ให้เขา อันนี้ค่าส่งผลตรวจโรคก็สิอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบบาทคือกันครับผม ค่าส่งเอกสารตรวจโรคนะครับ ทางโรงบาลเขาสิส่งให้เราเบิดซุอย่างนะครับ เขาสิส่งเข้าบริษัทจัดหางาน พอรอผลตรวจโรคออกแล้วนะครับผมทีนี้ อ่า ทาง ทางบริษัทจัดหางานเขาสิให้เราโอนเงินมัดจำวีซานะครับผม แล้วแต่บางบริษัทนะครับ บางบริษัทก็หนึ่งหมื่นบาท บางบริษัทก็สองหมื่นบาทนะครับผม เพราะว่าเขาสิให้เราโอนไปก่อนนี่เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสิมีค่าตรวจ ซี ดี ไอ ครับผม ซี ดี ไอ นี่คือค่าที่เราตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ กับอ่า กรมตำรวจนะครับผม ตัวนี้ เขาสิส่งประวัติเราไปตรวจว่าเราเคยมีประวัติอาชญากรรมมาบ่ เคยลักขโมย เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เคยอ่า ฆาตกรรม เคยมีหยังบ่จั่งซี้นะครับ เคยมีประวัติอิหยังแหน่ สมมุติว่าถ้าเรามีประวัตินะครับ บางบริษัทจัดหางานเขาสิเรียกนำเราห้าพันบาทนะครับ เพื่อ เพื่ออ่าเฮ็ดให้ประวัติเราบ่มีนะครับ เพื่อเฮ็ดให้เราแบบใสสะอาดนะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีประวัตินะครับผม ถ้าคนที่บ่มีประวัติก็คือบ่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับผม คือหนึ่งหมื่นบาทนี่รวมกันแล้วอยู่ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ รวมอยู่ในตัวที่ว่าเราสิวางเขาเป็นก้อนนะครับ สำหรับผมมาทั้งเบิดก็ เก้าหมื่นห้านะครับผม เพราะว่ามันได้จ่ายค่ากักตัวเองอยู่สองหมื่นนะครับ อยู่โรงแรมที่ไต้หวันเนาะครับเนาะ นายจ้างผมบ่ได้ออกค่ากักตัวให้นะครับ ที่จริงมันก็มาอยู่เจ็ดหมื่นห้านะครับผม ก็บวกค่าโรงแรมกักตัวมาอีกสองหมื่นเป็นเก้าหมื่นห้านะครับ สมมุติว่าผมมาเก้าหมื่นห้านี่นะครับ เขาก็ขอค่ามัดจำวีซาไปอ่าหนึ่งหมื่นบาทจั่งซี้นะครับ ผมก็สิเหลืออยู่แปดหมื่นห้าจั่งซี้นะครับ เข้าใจเนาะ ครับ พอเขา เราโอนค่ามัดจำวีซาให้เขาแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสองสามมื้อครับทีนี้ เราก็สิได้ เขาก็สินัดเราขึ้นมายื่น ขึ้นมายื่นวีซานะครับ ขึ้นมายื่นวีซา เราก็สิได้ไปยื่นวีซาอยู่อ่าสถานทูตไต้หวันนะครับ เราก็สิได้ขึ้นมายื่นวีซานะครับ ยื่นวีซาเราก็บ่ต้องเตรียมหยังมาครับ เตรียมมาแค่บัตรประชาชนตัวจริงอย่างเดียวนะครับ เราก็สิได้มาปั๊มลายนิ้วมือยื่นวีซานะครับผม แป๊บเดียวครับผมตัวนี้บ่โดนครับ ประมาณชั่วโมงเดียวครับ เผลอเผลอบ่ถึงครับ พอเรายื่นวีซาแล้วเรียบร้อย รอวีซาออกนะครับ ประมาณสิบเอ็ดมื้อนะครับ สิบเอ็ดมื้อถึงสิบสี่มื้อนะครับผม เรายื่นวีซาแล้วทางบริษัท เขาสิติดต่อกลับมาหาเราว่าให้เราขึ้น ขึ้นมาอบรมบินนะครับ คือเราขึ้นมาอบรมมื้อบินนี่ คือเราต้องเตรียมตัวมา มาแบบพร้อมบินเลยเลยครับ คือถ้าเขานัดเราขึ้นมาอบรมบินนี่ คือเราบ่มีสิทธิ์กลับไปบ้านอีกแล้วนะครับผม อบรมบินสามมื้อครับผม ที่จริงมันก็บ่ถึงสามหรอกครับ แต่เขาให้เราขึ้นมาเตรียมตัวไว้นะครับ คือของใช้ของสอยอิหยังนี่ กระเป๋าผ้ากระเป๋าเดินทางอิหยังนี่ เราสิเตรียมขึ้นมาเบิดพร้อมกันเลยนะครับ เราก็สิเข้าขึ้นมาฮอดบริษัทเจ็ดโมง ก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับผม พอเรามาฮอดบริษัทแล้ว เขาก็สิให้เราเซ็นสัญญาครับผม บาดนี้เซ็นสัญญา โอ้ หลายครับผม กระดาษประมาณเกือบ เกือบสองร้อยหน้าครับผม เซ็นจนนิ้วล็อกพู้นล่ะครับ พอเราเซ็นสัญญาแล้วประมาณเกือบช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ เขาก็สิเว้าให้เราฟัง พวกเซ็นสัญญาหรือว่าผู้ใดสิกู้บริษัทไปจั่งซี้ บริษัทเขาให้กู้แล้วแต่บริษัทนะครับ บางบริษัทก็กู้ได้เก้าหมื่นห้า อ๋อ บ่แม่นครับผม บางบริษัทก็ให้กู้ได้ห้าหมื่นห้าครับผม บางบริษัทก็ให้กู้ได้สี่หมื่น ห้าหมื่น สี่หมื่นห้านะครับ ประมาณนี้ล่ะครับ บ่เกินนี้ ดอกเบี้ยก็แล้วแต่ แล้ว แล้วแต่บางหม้อง แล้วแต่บางบริษัทเนาะครับเนาะ แต่เขามีให้กู้นะครับผม ผู้ใดกู้ก็ต้องได้เซ็นเอกสารกู้อยู่หั้น เขาก็สิเว้าให้ฟังอีกนะครับ พอตกช่วงบ่ายมาเขาก็สิพาเรามาโรงแรมกักตัวที่อยู่ไทยนะครับ ก็บ่ได้กักตัวดอกครับ ก็คล้ายคล้ายว่าพาเรามาพักเนาะครับเนาะ แต่สำหรับบางบริษัทจัดหางานเขาก็สิให้เรานอนอยู่หม้องบริษัทเลยจั่งซี้นะครับ แต่บางบริษัทเขาก็สิมีโรงแรมให้อยู่นะครับ อยู่ห้องละคนนะครับผม อยู่ห้องละคน ของผมก็อยู่ผู้เดียวนะครับผม พอเรานอนแล้ว คืนต่อมานะครับ มื้อต่อมาเราสิตื่นตั้งนาฬิกาปลุกตีสามนะครับ เราสิตื่นตีสาม เพราะว่าเราตื่นเช้ามานี่เราต้องเข้าไปอบรม อบรมอยู่ อ่า กระทรวงแรงงานนะครับผม บาดนี้อยู่แถวดินแดงนี่ล่ะครับ กระทรวงแรงงานนะครับ เราสิได้เข้าไปอบรมนะครับผม อบรมนี่ก็บ่ต้องเตรียมอิหยังไปครับผม เตรียมแค่เอก อ่า บัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวคือเก่านะครับ ไปอบรม เขาก็สิแจกเสื้อแจกหยัง แจกเสื้อของบริษัทกลุ่มเราที่เราบินให้เราไปนะครับ แล้วก็สิมีบัตรผ่านให้เราหนีบใส่เสื้อนะครับผม แล้วก็อบรมก็ใช้เวลาประมาณ อ่า ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงประมาณห้าโมงครึ่งครับผม ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ อย่างช้าหลายก็เที่ยงครับผม ประมาณนี้ล่ะครับ เขาก็สิเปิดวิดีโอให้เราเบิ่ง แล้วเขาก็สิถามเราว่า เอ่อ ที่วิดีโอที่เราเบิ่งไปนี่ เขาเว้าเรื่องหยังแหน่ เขาเว้าเกี่ยวกับหยังแหน่ มีข้อห้ามหยังแหน่นะครับ ที่มีพวกเนื้อสัตว์ พวกอิหยังแหน่ที่เขาห้าม พวกยาอิหยังแหน่ที่เขาห้าม ข้ามเอา ห้ามเอาเข้าประเทศเขาจั่งซี้นะครับ ที่ผมจำได้คร่าวคร่าวก็น่าจะเป็นพวกยาทิฟฟี่กับดีคอลเจนครับผม ที่เขาห้ามนะครับ แล้วก็พวกอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับผม ที่ที่สินำเข้ามาได้นี่ก็คือมีพวกน้ำพริก ปลาร้าบองจั่งซี้เอาเข้ามาได้ครับผม แล้วก็ปลาแห้งนะครับ ปลาแห้งเอาเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เป็นผัก ผักนี่ก็ต้องแห้งสนิทอีหลีนะครับ ถึงจะเอาเข้ามาได้ ถ้าผักสดจั่งซี้ก็บ่ได้นะครับผม แล้วก็เมล็ดพืช เมล็ดพืชที่สามารถงอกได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม เขาห้ามเอาเข้าเนาะครับเนาะ ก็มันก็สิมีเรตค่าปรับของเขาแต่แต่ละอย่างว่าปรับจักบาทจักบาทจักบาทนะครับ มีเรตค่าปรับของมันนะครับ ถ้าเขาตรวจเจอเนาะครับเนาะ อ่า พอเราอบรมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเขาก็สิให้เราลงมานะครับ เราขึ้นไปอบรมอยู่ชั้นที่สิบเอ็ดนะครับผม หรือว่าบางบริษัทก็สิได้อบรมอยู่ในห้อง Zoom คืออบรมอยู่ในบริษัทจัดหางานเจ้าของก็สิได้อบรมผ่านกล้องวิดีโอคอลจั่งซี้นะครับ เขาเอิ้นห้อง Zoom นะครับ บางคนก็สิได้ไปอบรมอยู่กรมแรงงานเลย อยู่ชั้นที่สิบเอ็ดนะครับ พอเราอบรมแล้วเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง เราก็ได้ลงมาตรวจโควิดครับบัดนี้ ได้มาตรวจโควิด ข้างล่างก็สิเป็นตรวจพวก เอ ที เค ตรวจ อ่า พี อาร์ ซี อิหยังประมาณนี้ล่ะครับ ที่เขาแหย่ดังแล้วก็ตรวจทางน้ำลายนำหยังนำครับ สองอย่างนี้ล่ะครับ บัดนี้ก็พอเราตรวจโควิดแล้ว เขาก็สิเอาเรากลับมาห้องพักครับบัดนี้ กลับมาห้องพักก็คือเบิดแล้วครับบัดนี้ เบิดแล้วบ่ได้ไปไสแล้วก็คือรอบินอย่างเดียว ก็คือนอนอีกคืนหนึ่งนะครับ ตื่นเช้ามาเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วนะครับ ก็คือ อ่า ซักผ้านะครับ ซักผ้า ตากผ้า เตรียมเก็บของใส่กระเป๋านะครับ ในมื้อนั้นนะครับ มื้อนั้นคือบ่ได้ไปไสเลยนะครับ อยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับ คือหลังจากที่ตรวจโควิดแล้วเขาสิห้ามลงไปข้างล่างเลยครับ สิลงออกไปนอกโรงแรมอิหยังจั่งซี้บ่ได้เลยครับ หลังจากที่เราตรวจโควิดแล้ว ก็คือมื้อนั้นเราอยู่ห้องอย่างเดียวนะครับ แล้วมื้อต่อมายามมื้อเช้านะครับผม เราสิได้ตื่นประมาณหกโมงหรือว่าตีห้านะครับ ให้ลงไปรวมตัวกันอยู่ข้างล่าง รอรถมารับมาสนามบินประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าครับผม ลงมาข้างล่างเจ็ดโมงเช้า แล้วก็รถสิมารับประมาณสองโมงหรือไม่ก็เจ็ดโมงกว่ากว่าครับผม สิมารับเราไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม เราต้องไปสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วล่ามเขาสิแจกเอกสาร เอกสารที่เขา อ่า เอกสารที่เราต้องไปเช็กอินนะครับ เช็กอินเพื่อรับ รับตั๋วเครื่องบินออกมานะครับผม เขาก็สิแจกเรา แจกเราแล้วก็สิมีการถ่ายรูปกลุ่ม ถ่ายรูปอิหยังของเขานั่นล่ะครับ ของที่เขาไปโปรโมตในเพจอิหยังเขาเนาะครับเนาะ แล้วเราพอเราได้เอกสารเช็กอินมาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปเช็กอินอยู่ที่หน้าตู้นะครับ ผมบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ต้องห่วงครับผม อ่า ทางเอเยนต์เพิ่นสิเฮ็ดให้นะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเองก็คือเฮ็ดไปเลยก็บอกหมู่เฮ็ดให้หมู่นำจั่งซี้นะครับ พอเช็กอินแล้ว เราก็เข้าไปอ่าด่านนะครับ เป็นด่านตรวจคนหางานครับผม ด่านตรวจคนหางานครับ อันนี้บ่แม่นด่านตมเด้อครับ ด่านตมสิอยู่ข้างในอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นด่านตรวจคนหางานนะครับ เราก็ต้องเตรียมอ่าพาสปอร์ต แล้วก็เตรียมใบอ่าตรวจโควิดที่เราตรวจอยู่กรมแรงงานนะครับ เขาสิมีใบโควิดมาแจก มาเอามาแจกให้เราตอนที่เรามื้อบินนะครับ เราก็ยื่นให้เขานะครับผม เรายื่นให้เขาเขาก็จะปั๊มตาปั๊มหยังให้นะครับ อยู่ข้างหน้าวีซาเนาะครับเนาะ ในพาสปอร์ตของเรามันสิมีหน้า หน้าพาสปอร์ตที่เป็นหน้าเรา แล้วก็เปิดมาอีกสองหน้ามันสิเป็นหน้าวีซานะครับ แล้วเขาก็สิมาอ่าให้เรามายืนรวมกัน แล้วเขาก็สิถ่ายรูปนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นสิมายืนถ่ายรูปนะครับ พอถ่ายรูปแล้วเราไปไสนะครับ เราสิได้ถ้าบินมาไต้หวันนะครับสิน่าสิได้มาสายการบินของอ่า อีวานะครับผม อีวาแอร์นะครับผม สิเป็นเครื่องบินลำสีขาวแถบเขียวนะครับผมของของ อีวาแอร์นะครับ แล้วเราก็ต้องได้มาเข้าแถวครับผม เข้าแถวเพื่อ เพื่อโหลดกระเป๋า เพื่อชั่งน้ำหนักโหลดกระเป๋าครับผม ขั้นตอนนี้เราก็สิได้มายืนเข้าแถวกันหลายหลายก็สิมีหลายบริษัทครับผม หลายบริษัทจัดหางาน เพื่อว่าสิเอาแรงงานไทยเข้ามาในไต้หวันนะครับผม เครื่องบินลำนั้นน่าน่าสิมีเกือบน่าสิมีตั้งแต่แรงงานไทยครับผม อ่า คนที่เขาจะบินกลับประเทศเขา คนไต้หวันที่อยู่ในไทยสิบินกลับประเทศเขาส่วนน้อยครับผม สิมีอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม นอกนั้นสิมีตั้งแต่แรงงานไต้หวัน สิมีตั้งแต่แรงงานไทยนะครับ ก็พอเราโหลดกระเป๋าแล้วนะครับผม เราไปไสต่อนะครับ โหลดกระเป๋าแล้วเราก็ย่างเข้าไปข้างใน ย่างเข้ามาข้างในครับผมบาดนี้ ย่างเข้ามาข้างในเราก็สิได้มาเจอกับด่านตมครับผม เราเดินเข้ามาข้างในแล้ว เราสิได้มาเจอกับด่านตมเขาสิสแกนเรานะครับ สแกนเราแล้วเราก็ให้ยื่นเอกสารให้เขานะครับ ยื่นเอกสารพาสปอร์ตกับวีซานะครับ ทางตมเพิ่นก็สิให้เราเปิดแมสแล้วก็ยืนหันหน้าใส่กล้องแล้วเพิ่นก็สิถ่ายรูปนะครับ แล้วเพิ่นก็สิจ้ำให้นะครับผม สิแม่นจ้ำวีซาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วพอเราผ่านเข้าไปผ่านตมเข้าไปแล้วนะครับ ผ่านตำรวจตมเข้าไปแล้ว มันสิเข้าขั้นตอนการอ่าการเอกซเรย์กระเป๋า กระเป๋าที่เราจะถือขึ้นเครื่องนะครับผม คืออ่าโหลดกระเป๋าใต้เครื่องนี่บ่เกินยี่สิบห้ากิโลครับผม แล้วก็กระเป๋าที่เราถือขึ้นเครื่องนำนี่เขาเขาบ่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ สำหรับสายการบินนี่บ่ได้ชั่งน้ำหนักเนาะครับเนาะ สิถือขึ้นจักใบก็ช่างนะครับบ่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ แต่กระเป๋าเดินทางเราโหลดใต้เครื่อง ตัวนี้ได้ได้บ่เกินยี่สิบห้ากิโลนะครับ แล้วพอเราผ่านตมมาแล้วนะครับผม พวกอ่าเอเยนต์หรือว่าทางบริษัทจัดหางานนี่สิบ่สามารถตามเราขึ้นไปได้แล้วนะครับผม ตั้งแต่หา ตม. พี้ล่ะไปนะครับ สิบ่สามารถเข้าไปนำเราได้นะครับผม เราก็สิได้เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เดินเป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นเทิงเพื่อไปสแกนกระเป๋านะครับ เราสิได้ถอดเบิดนะครับ ถอดรองเท้า ถอดสายเข็มขัดนะครับผม แล้วก็กระเป๋าแยก power bank อ่า แยกโทรศัพท์มือถือนะครับ เขาสิสแกนเบิ่งพวกกรรกอกกรรไกรอิหยังถ้ามีจั่งซี้เขายึดนะครับ คือบ่ได้เสียค่าปรับเนาะครับเนาะ แต่ว่าเขาสิยึดไว้นะครับ เขาจะเอาให้เราเอาออกเลยนะครับผม พอสแกนกระเป๋าแล้วนะครับบาดนี้ พอสแกนกระเป๋าแล้ว เราก็มาเบิ่งตั๋วครับบาดนี้ พอสแกนกระเป๋าแล้วเรามาเบิ่งตั๋ว ว่าตั๋วเราได้ เราต้องไปขึ้นเครื่องอยู่เกตที่เท่าใดนะครับผม อยู่เกตใดเกตใด เพราะว่าส่วนมากสายการบิน อ่า อี วา แอร์ นี่มันสิอยู่ประมาณเกตสามครับผม อยู่เกตสาม เราก็ย่างตามป้ายไปเลยครับว่าเกตสามเราอยู่ตรงใดนะครับผม เราก็ย่างไปเลยนะครับ พอเราไปถึงเกตเราแล้วเราก็นั่งรอครับผมบาดนี้นั่งรออยู่เกตรอขึ้นเครื่องนะครับผม เขาก็สิ พอถึงเวลาเครื่องออกนะครับ เขาก็สิมาเอิ้นเราไปขึ้นเครื่องนะครับผม เราก็เตรียมตั้งแต่ตั๋วกับหน้าพาสปอร์ตยื่นให้เขาเบิ่งนะครับ เขาก็สิมาเช็กเบิ่งเรานะครับ เราก็เบิ่งเลยครับว่าที่นั่งเราที่ใด โซนใดนะครับผม อยู่ชิดหน้าต่างหรือว่าชิดทางเดินหรือว่าจั่งใดนะครับผม เราก็ขึ้นเครื่องเราก็ไปนั่งที่เราเรียบร้อยนะครับผม พอบินมาถึงไต้หวัน พอบินมาถึงไต้หวันเรียบร้อยนะครับผม ขั้นแรกเราต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ เขาสิพาเราย่างลงเครื่องเข้ามาแล้วเราสิได้มานั่งรอท่าตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะครับผม เราตรวจโควิดก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ เพื่อท่าตรวจโควิด พอเราตรวจโควิดจากจุดนั้นแล้วเรียบร้อย อ่า สิมีพนักงาน พนักงานที่สนามบินนะครับ เขาสามารถเว้าไทยได้นะครับผม เป็นคนไทยนะครับผม เป็นล่าม ทำหน้าที่ล่ามอยู่หั้น เขาก็สิพาเราย่างเข้ามา พาเราย่างเข้ามา อ่า หาตำรวจ ตม. นะครับผม เข้ามาหาตำรวจ ตม. เข้ามาหาตำรวจ ตม. แล้วเรียบร้อยนะครับผม เราสิ อ่า ผ่านตำรวจ ตม. เข้ามาแล้ว มันก็สิมีอีก ผ่านอีกจุดหนึ่งนะครับ คือจุดที่เขาสิตรวจเอกสารการ อ่า เอกสารการฉีดวัคซีนของเรา หรือว่าเอกสารการตรวจโควิดของเราที่เราได้มาจาก อ่า ตรงที่เราไปอบรมอยู่กระทรวงแรงงานนะครับผม เป็นเอกสารสามหน้านะครับผม เราก็ยื่นให้เขา เขาก็จะจ้ำให้เรานะครับผม เขาก็สิเบิ่ง แล้วเราก็สิปล่อยเราไปนะครับผม พอปล่อยเรามาแล้วบาดนี้ไปไสต่อนะครับ เราก็ไปเอากระเป๋าครับผม เราก็เบิ่ง เบิ่งข้างหลังนะครับผม เบิ่งข้างหลังตั๋วว่าเราต้องไปเอากระเป๋าอยู่สายพานที่เท่าใดนะครับผม เราก็ย่างไปหยิบกระเป๋าเรา เดี๋ยวเขาพาเราไปเองนะครับผม สิมีเจ้าหน้าที่พาเราไปเอากระเป๋าเดินทางเราเนาะ ไปยืนท่าเอากระเป๋าอยู่สายพานนะครับ พอได้กระเป๋าแล้วนะครับ ก็คือออกมาจากสนามบินแล้วครับบาดนี้ ได้กระเป๋าแล้วเราก็ออกมาจากสนามบิน สิมีล่ามมารอรับเรานะครับผม สิเป็นล่ามเอเย่นต์นะครับ สิเป็นล่าม สิเป็นเอเย่นต์มารอรับเรา มารอรับแรงงานนะครับที่เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็สิพาเราไปขึ้นรถแท็กซี่ครับบาดนี้ แท็กซี่นี่คือเราบ่ได้จ่ายเงินเองนะครับ เราบ่ได้จ่ายเงินเอง ล่ามสิเป็นคนจ่ายให้นะครับผม แท็กซี่นี่คือขึ้นคันละคนนะครับผม แท็กซี่ขึ้นคันละคนนะครับ มันสิมีตั๋วใบหนึ่งนะครับ เอกสารว่าเราสิได้มาโรงแรมใดโรงแรมใดนะครับ เราก็เอาให้แท็กซี่ แท็กซี่เขาก็สิมาส่งเรา อ่า ล่ามนี่สิเอาเงินจ่ายค่าแท็กซี่ไปหนึ่งพันบาทนะครับ แต่มาถึงโรงแรมผมนี่ มันค่าแท็กซี่มันหกร้อยยี่สิบบาท ล่าม อ่า คนขับแท็กซี่เพิ่นก็ทอนเงินมาให้สามร้อย สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม สิมีใบร้อยสามใบ แล้วก็เหรียญห้าสิบ แล้วก็เหรียญสิบอีกสามเหรียญ เราก็ต้องขอใบเสร็จแท็กซี่ไว้พร้อมนะครับ เพื่อว่าเราสิเอาไปคืนล่าม เอาเงิน เอาเงินทอนตรงนี้ไปคืนล่ามนะครับผม พอเราขึ้นมาโรงแรมกักตัวแล้วนะครับผม ถ้าขึ้นมาฮอดดึกดึกหน่อยก็คือบ่มีข้าวให้กินนะครับ อยู่โรงแรมเขาสิมีข้าวเป็นเวลานะครับ ถ้าเลยเวลาแล้วก็คือบ่ได้กินหยังนะครับผม แต่ว่าในโรงแรมเพิ่นก็สิมีขนมปังให้กล่องหนึ่ง ก็สิมีขนมปังอยู่ประมาณสี่ก้อนครับผม หรือว่าเราสิต้มมาม่าที่เราเตรียมมาก็ได้ มาม่านี่ต้องเป็นรสต้มยำกุ้งเท่านั้นนะครับผม รสหมูสับบ่ได้นะครับผม ต้องเป็นรสต้มยำกุ้งเท่านั้นนะครับถึงจะได้ พอเรามาฮอดโรงแรมกักตัวแล้วนะครับ เราก็คือพักผ่อนครับผม กักตัวสิบเจ็ด สิบแปด มื้อ หรือว่ายี่สิบสี่มื้อ หรือว่าสิบสี่มื้อนะครับ แล้วตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วแต่รอบผู้ใดสิมาถูกมื้อกักตัวที่เขาลดลงบ่ หรือว่าเขาเพิ่มบ่จั่งซี้นะครับ แต่ว่ารอบของผมนี่กักตัวสิบเจ็ดมื้อ สิบแปด มื้อนะครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปในผมก็สิขอฝากไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ ก็คลิปยาวเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยคลิปใดเดี๋ยวผมสิมาเว้าต่อเนื่องอัปเดตให้อีกนะครับผมว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ เอาโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ